เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวภริกาเพ็งจันทร์ ตัวแทนกลุ่มมี นายสุริยาชัยราช และนายชัยสิทธิ์ป้องบุปผา นักศึกษากศน.ระดับม.ปลาย ขอนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์การพัฒนานวัตกรรมสิ่งแวดล้อม ประเภทการบริหารจัดการขยะมูลฝอย กศน.ระดับพื้นที่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อโครงงาน เก้าอี้วิเศษลดขยะ ที่มาของโครงงาน ในปัจจุบันประเทศไทยมีการใช้ถุงพลาสติก และโฟมในแต่ละวันมีเป็นจำนวนมาก โดยเฉลี่ยการใช้ถุงพลาสติกปริมาณ ห้าพันสามร้อย ตัน และโฟมปริมาณ เจ็ดแสน ตันต่อวัน ซึ่งเป็นจำนวนมาก เมื่อใช้เสร็จแล้วก็จะกลายเป็นขยะที่ต้องทิ้ง หากกำจัดไม่ถูกวิธี หากนำไปเผาก็จะเกิดปัญหามลพิษทางอากาศ นำไปฝังกลบดินก็จะซึมของสารเคมีลงสู่พื้นดิน และมีการย่อยสลายนานถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปี ทางกลุ่มจึงคิดวิธีในการจะนำขยะมูลฝอยประเภทถุงพลาสติก และกล่องโฟมต่างๆมารีไซเคิล ประดิษฐ์ชิ้นงานเก้าอี้วิเศษลดขยะ วัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อประดิษฐ์เก้าอี้จากขยะได้ สอง ศึกษาวิธีการกำจัดขยะที่ถูกต้อง สาม นำขยะประเภทถุงพลาสติกโฟมยางรถยนต์มาใช้ประโยชน์ลดขยะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้ศึกษาการใช้ประโยชน์จากขยะ สอง สามารถทำเก้าอี้ลดขยะใช้งานได้จริง สาม สามารถลดขยะประเภทถุงพลาสติกโฟมและยางรถยนต์ ขั้นตอนวิธีการทำคือ
ขั้นตอนวิธีการทำคือให้เรานำยางสองวงมายึดติดเข้าด้วยกัน จากนั้นให้เรานำเศษไม้มาตัดเป็นวงกลม ให้พอดีกับจุดศูนย์กลางของล้อรถยนต์ จากนั้นให้เราเจาะรูสี่รูและตรงกลางนำเชือกมาร้อย ร้อยเพื่อจะยึดติดกับเบาะรองนั่ง จากนั้นให้เราเอ้ยจากนั้น นำเศษผ้ามาหุ้ม มาหุ้มจากนั้นเรานำเศษขยะจากถุงพลาสติกที่ทำความสะอาดแล้วมายัดเข้าไป จากนั้นให้นำนำเศษขยะจากโฟมที่ทำความสะอาดแล้วยัดเข้าไป จากนั้นจะได้เบาะรองนั่งที่มีขยะอยู่ข้างใน ซึ่งใช้แทนฟอง นุ่นและฟองน้ำที่ออกมาได้เป็นเก้าอี้วิเศษลดขยะ แล้วก็ตกแต่ง ทำความสวยงาม
สรุปผลการศึกษาจากการนำถุงพลาสติกโฟมและยางรถยนต์มาสร้างนวัตกรรมชิ้นงาน เป็นเก้าอี้วิเศษลดขยะ ผลปรากฏว่า ลดปริมาณถุงพลาสติกได้ ห้าพัน กรัม ลดปริมาณโฟมได้ สามพัน กรัมต่อเก้าอี้หนึ่งตัว และใช้ยางรถยนต์จำนวนสองเส้น สามารถลดขยะได้ และลดภาวะโลกร้อน และได้เฟอร์นิเจอร์สร้างอาชีพเสริมได้ ดิฉันในนามตัวแทนกลุ่มขอขอบคุณคุณครูที่ปรึกษา ผอ.ประชันยิ้มละไม้ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอโคกสำโรง ที่ให้คำแนะนำในงานในการจัดทำโครงงานชิ้นนี้ ขอขอบคุณค่ะ